ป๊าด พี่น้อง ป๊าด เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้
เผาเลยจ้ะ
บ่เผาซั่น เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวมันหลาย เก็บ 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 เก็บ
พี่น้องเอ้ย
เก็บก่อน เก็บก่อน ป๊าด มันลงมานำไผ มันตึ สบายดี สบายดี แล้วก็สวัสดีเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ นี่ก็มาพบกับข้าน้อยเช่นเคยเนาะ นี่ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง ประมาณ 6 โมงปลายหา 7 โมงเนาะ มื้อนี้ข้าน้อยก็สิพาพี่น้องไปเลาะแหย่แมงจีนูนเนาะพี่น้อง ไปหาอาหารก่อนเนาะพี่น้อง ไปหาเอาแมลงเนาะมากิน ก็คือแมงจีนูน แมงขนูนเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องไปติดตามเนาะผลงานว่าสิได้หลายปานใดเนาะมื้อนี้ สิได้คือเขาเจ้าอยู่บ่เนาะ ไปพี่น้อง ไปกับทีมงานเนาะพี่น้อง ไปหาสั่นเอาตามกกขามเนาะพี่น้อง เออ กกคูนอยู่หน้าบ้านค่ะ มีนะฮะ
เอากกคูนก็เป็นหยัง
ไปเบิ่งอยู่กกคูนหน้าบ้านไป เพราะว่าเห็นใบมันสักกะเบิ่งแมงไม้กิน พากันมาเบิ่งอยู่กกคูนเนาะ มีได้บ่
ถูกใครกูจับจี่บ่
นี่เด้ อุ้ย ไป จับบ่ทันก็ไปเด้อ เออ หลายเลยนี่ เฮ็ดแห้งมันก็ไปต่อ
แย่งใส่กระปุงหั่น แย่งใส่กระปุง
เออ แย่งใส่กระปุงเนาะ
แย่งใส่กระปุงฟัน เอาฟันได้ไหม
อุ้ย ตกลงดินนี่พี่น้อง
เจ้าบอกว่างี้
นี่ ตัวใหญ่เติบเนาะ เดี๋ยวสินั่งเก็บ นี่พี่น้อง จับเห็ดจุดปูดอยู่เนาะ โอ้ย อะไรนี่ อู้ บินเป็นชวนๆ อยู่ เฮ็ดจะได้สิได้มา
จับเอา
จับเอาเนาะ กกคูนต่ำหลายเนาะ
ที่เป็นได้ตั๊กแตน
มาแต่จับตัวหนึ่งก็แม่นตกโลด
ตั๊กแตนอันนี้กินเป็นแน่
ข่อยนี่ว่าเอาแนวสั้นนะ แนวแหย่ตัวข่อยเอาของอันนี้มา
แหย่มันก็บ่อยู่
อู้ ใช้เฮ็ดจะได้ซะคือได้
มันต่ำแนวนี้
อันนี้หันลายแมงขนุนนะ
ไป
หันอยู่ในต้นฮักนี่พุ่นน่ะ อยู่หัวเถียงเหรอ หลายหลายอยู่นะฮะ
โอ้ มันสิไปได้กินบ่ต้นฮัก
โอ้ย ไปใช้สิบ่เป็นตากินเนาะ
แซ่บคือกัน หลายเลยเหรอ พอเห็นมัน
เพิ่นลงมานำไผเนาะพี่น้อง มาอยู่หญ้าพี้
โอ้ย มันของเนาะใหญ่
นี่แมงสางน้อยก็มี นี่พี่น้อง แมงสางน้อย ป๊อ อยู่ทุ่งผุนตาเป็นชมเชิมอยู่ <laughs> กกคูนกกแหลกเนาะพี่น้อง ไหนบ่ทันได้
มันลงมา โอ้ย เขาเงียบกันเถิง
นี่ ในตั๊กแตนเนาะ ตั๊กแตนนำเข้า
ที่บอกมันก็มี มันบินลง
อ๋อ อยู่ทุ่ง นี่ พี่น้อง นี่ แมงจีนูน นี่
แมงแคงอันนี้กินเป็น
แมงแคงอะไร
แล้วครูมาใส่
ใช้ลงอยู่บ่ แมงแคง ว้าย ไผสิกล้ากินแมงแคง
กินแล้วนะ
<laughs>
ใส่มา ใส่มา
บ่เห็นลงพอโตหอย
ไปบ่อนมัน หันนะ
ไปนี้
หลายนะหันหา
เอาเถอะ กูค้ามกูยัง
อันนั้นในกกต้นอาหารได้
กกไหน
น้อง นี่
อ๋อ พี่น้อง มีแต่แมงจีนูนเนาะ เป็นเยาะอยู่ แต่สะออนอยู่เทิงผู้แฮงหลาย
เอานี่
ว้า มีหอมแมงสางน้อย เพิ่นกินยอดม่วงอ่อนเนาะ ອຸປະກອນກໍເອົາຜ້າລຳມາປູເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕ້ອງງຽງໄຟອີກເຂົ້າໃນແມ່ນ ມັນຈັ່ງບິນລົງມາ.
ເດີ ດຽວ ປິດໄຟກ່ອນ ມັນຊິມານຳຂ້ອຍ.
ອື້ຫື. ອື້ຫື.
ບໍ່ຂຶ້ນເດ້ຈັນ ຫັນໄມ້ນະ ຍັງແຕນຍັງ. ໂອ້ຍ
ມັນກໍບໍ່ລົງ
ບໍ່ລົງ. ເດ້
ກະລົງ ນີ້ມັນຄ່ອຍລົງມາ.
ນີ້ຍັງອອກມາເນາະ ຕີນເຈົ້າ.
ນີ້ມັນຢູ່ແຖວນີ້ <laughs> ໂອ້ຍ ເຮັດຈັ່ງໃດຊິໄດ້ເກັບ.
ບິນນົກຢູ່ບໍ່? ເບິດແລ້ວບໍ່? ເບິດແລ້ວແຫຼະ.
ມັນບິນໄປທາງອື່ນເນາະ ບໍ່ລົງພະ.
ໄປຊຸມສີ່ຊຸມຫ້າ ເຫັນຢູ່ບໍ່ນະ? ໂອ້
ໂນພອມແຟມ ຍັງໄມ່ມີວີ່ແວວ ແມງຈີນູນ.
ໃຫ້ກູຂາມມັນໄວເນາະ.
ຊິແມ່ນ.
ອັນນີ້ໃບຮາວຍັງ.
ປ້າດ ພີ່ນ້ອງ ປ້າດ ເຮັດຈັ່ງໃດຊິເອົາໄດ້?
ດີເຜົາເດີຈັນ.
ບໍ່ເຜົາຊັ້ນ ເກັບກ່ອນ ເກັບກ່ອນ. ດຽວມັນຫຼາຍ. ເກັບ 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 ເກັບ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເກັບກ່ອນ ເກັບກ່ອນ. ປ້າດ ມັນລົງມານຳໄຟ ມັນຕື່ນ.
ຈັບປາຫຼາຍມື້
ຈັບປາຫຼາຍມື້. ອັນນີ້ຈັບແມງຂະໜູນ.
ພີ່ນ້ອງ
ອໍ ຈະເພິ່ງຕິລະ ເກັບມັນໝົດກ່ອນ. ເກັບຍາກ ລົງມາຕາມໄຟ. ນີ້ ພີ້ ມັນລົງມາຕາມໄຟເນາະ ຫັ້ນເດ້ ມັນເຫັນໄຟ ມັນຊື່ນ.
ຍ່າງໄປທີ່ນີ້ ຍ່າງແຖວນີ້ໂລດ. ລຳໆແດມໆນີ້ ສັ່ນໄດ້ເບິດ.
ສັ່ນ <laughs> ນີ້ມັນລົງມາ.
ພວກໄມ້ຕ່ຳໆເນາະ.
ນີ້
ເອີ ສັ່ນ.
ໂອ້ ຂະໜາດບໍ່ສັ່ນມັນຍັງລົງມາເອງ. ດຽວຈະຊິເກັບທັນ.
ใจเย็นๆ ลูกพี่ ใจเย็นๆ ก่อน อุ้ย แมงแคงอีหยังอันนี้ แมงแคงยักษ์
เออ ใส่มาดู โอ้
เลาะสั้นปีนั่น มันด้งผาเองเนาะ มีแต่ฮุบเอา เอาผาตอมๆ เข้ากัน
มาวางนี่
เบิดแล้ววะ
เบิดแล้ว เบิดแล้ว โทรศัพท์บ่มีนะ แกก็ดูเอา ก็ดู
นี่ได้แล้วเนาะ แกะไปข้างใด
นี่ข้างนี้ นี่ ต้นนี้ แกะมา
เดี๋ยวปูดีก่อน
พี่นะ พี่ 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 พี่
ขึ้นกกไม้
เอ้ย เอาเขาไปเบื้องนั้นพู้น ไปเบื้องนั้น
โอ้ มันก็คือเก่านะ เร็วๆ
อย่าเพิ่ง อื้อหือ
มันก็ออกมาโอ๊ตเด้อ
มันถือแล้วงามตัวเวทน่ะ แกะไปเบื้อง
มันลงมานี่คือเก่าเนี่ย ทันไหม นี่นะ
โอ้โห อยู่กองขา เก็บบ่ทัน
เป็นกู
นี่ เก็บบ่อยากทันเนาะพี่น้อง ไวๆ อีหลี
ไปหมด มีแต่มะแดง มะแดงนูน
มะแดงนูน
มาเบื้องนี้มันนะ
นี่ก็ยังอยู่ เพิ่นเก็บบ่ทัน
ตัวน้อยๆ แน่ๆ นี่เก็บตัวนั้น
ลำๆ นี่ แหม มีหอมมดแดงสม
หมูแดงสม เผาต้นมะม่วง
เผาต้นคูนที่ตัวนี้
โอ้ย เนาะ เอากูหัวคิดหัวเกาะ
ເອົາຕົວໃໝ່ ຕົວໃໝ່ ມັນເບິດແລ້ວ ບໍ່ເຫຼືອເດີ.
ຕົວໃດມັນນັ່ງປຸປຸຫັ້ນ ເອົາຕົວໃຫຍ່
ນີ້ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ສັ່ນ ນີ້ເດ້ນີ້ ໃສ່ຕົ້ນຕົວນີ້ ເບິ່ງໝົດກໍຂາມຢູ່
ຫົວຂາມມີຢູ່
ເຫັນຢູ່ ໂອ້ ມີປາຢູ່ ເດ້ ກະຕຳ.
ນີ້ສັ່ນຢູ່ກໍຂາມ ວ້າວ ໂອ້ ມະຂາມກະລົງມາ <laughs> ງາໃໝ່ກະລົງມາ.
ບໍ່ຢາກລຸກເລີຍ ເປັນນ້ຳຜາດຳເນາະ. ບໍ່ຢາກລຸກເນາະ.
ບໍ່ຢາກລົງປານໃດ. ໂອ້ ມະຂາມ.
ມັນຄືບໍ່ລົງວະ? ພວກເຮົາພາກັນເກັບຕົວດຳໆ ດຽວເບິ່ງປີດ
ຫັ້ນເດ ຕົວດຳບໍ່ ຕົວອັນນີ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີໃດ ກໍມີຕົວໃຫຍ່ກວ່ານີ້ອີກ ທີ່ເຮົາໄປນາຊາຍແດນ ແຕ່ຕົວໃຫຍ່ໆ.
ໄປບໍ່ໄດ້
ໄປປີນະ ບໍ່ແມ່ນຕົກກໍຂາມ
ຂຶ້ນໄປຕົກປູ ມັນມີເຕີ
ຈະມັນດົງຕອນໃດ.
ໂອ້ຍ ຕົກສູງເຕີບບໍ່? ນີ້ເອົາໝໍ້ນີ້ກິນດີກວ່າ.
ຊິສູງອີ່ຫຍັງເດ້ເນາະ ຕ່ຳໆ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍໆເຕີບແລ້ວເນາະ. ນີ້ ມີແຕ່ແມງຈີນູນຈ້າ. ຮະ <laughs> ມັນຕົກຢູ່ເນາະ ອອກເນາະ.
ໜ້າຜູ້ຢາກມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ຕີນນີ້.
ກໍໄປເບິ່ງຢູ່ໜ້າປ່າອີຫຍັງ.
ກັບໂປະ ກັບແກະນີ້
ແຕ່ກໍເລາະມາໜ້າເຮົາເນາະ.
ເດາະຫາກົກຂາມກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫົວໂຄມກໍບໍ່ຢາກແຮງປານໃດເນາະ.
ຕົວນີ້ໜ້າບ້ານ.
ຕອນນີ້ປ່ຽນແຜນເນາະພີ່ນ້ອງ ປ່ຽນແຜນມາເປັນແຍ່ເອົາເນາະ ສັ່ນນະເພິ່ນບໍ່ລົງ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ເພິ່ນບິນ ນີ້ ໃຊ່ລະ ຕົກໃຈ ນີ້ ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ. ແຍ່ແທ້ຕ່ຳໆ ຮະ ໂອ້ໂຫ ອີຫຍັງອັນນີ້ ແມງຂະໜູນ ໂອ້ຍ ຕົບເອົາບໍ່ທັນເນາະ.
คันบ่เอาผ้ามาปูพี้ มันก็เยี่ยงไฟมันดง มีแต่ตัวใหญ่ ดง มีแต่ตัวใหญ่
ปูสาด
นี่ ได้อยู่เนาะพี่น้อง นี่ นี่สะเม เยแมงสาบ
เห็นอยู่บ่ล่ะ โอ้ เห็นอยู่ เห็นอยู่ สั่นเลย สั่นเลย มัน
มันสิลง
มันจะไปทางไหน มันบ่เห็นว่าวีแววมัน มันจะตีเอาโลดนี่
เอาเบิ่ง เบิ่ง ใส่ หมุนออกเบิดอ่ะ เอ๊ะ ตาย
เป็นหยัง
มันหมุน
<laughs> เอาเลย เอาเลย เอาเลย
กำลังมันวี มันวีเกิน มันมีเกินกำหนด เอามาติเลย
มันมีอะไรนะ มากินนะ
มีขี้หิน
จับออกนี่นะ ขี้หินกะ
<laughs> นี่มันก็ไหลแต่ตัวใหญ่เนาะ
เอาขี้หินออกคือว่าได้อย่าบ้า
ได้
ใช่ไหม
ได้เติบบ่
<laughs> ก็ใกล้ก็เอาเก็บอยู่ เอาลงเลย
เดี๋ยวจะกินจักหน่อย
ได้หลายเติบบ่ ได้ว่าจะกำ โอ้ย
เด้แมงใหญ่ อู้ ตัวใหญ่มัน ไหลลง
ขอดก้นมันเป็นหยัง
ขอดก้นโลด ของมันขาด
เดี๋ยวซื้อตัวใหญ่
ได้หลายเติบ
โอ้ เฮ็ดตัวใหญ่เนาะ ใหญ่เนาะ
เออ
มีคอร์ดบ่
คอร์ดบ่ต้องคอร์ดแน่นเนาะ เออ
คือน้ำอยู่ปลาย สุดท้ายเนาะ
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง ได้หลายเติบแมงจีนูนก็ได้ เคิ่งคุ